เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมสี่นะครับแล้ววันนี้อยู่ใน Roblox ใน map Rider world เหมือนเดิมนะครับและในวันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนในการเปิดบอสลัดนั่นเองนะครับ ก็ก่อนจะไปเริ่มต้นคลิปกันนะครับอยากจะขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในการเป็นกำลังใจเพื่อการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ในการเปิดบอสลัดของ Rider world นะครับเราจะต้องมาหา เอ็น พี ซี ซึคาสะที่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้คนนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้เรารับ quest ที่ซึคาสะคนนี้นะครับซึ่งซึคาสะคนนี้นะฮะจะให้เรา quest เรามานะครับ โดย quest ที่เราต้องทำนะครับคือ quest ในการกำจัดมาสไรเดอร์ ดี เอ็น ที่อยู่ใน dungeon นั่นเองนะครับ โดยที่ที่เราต้องไปนะครับก็คือให้ว้ามาให้เลือกตรง dungeon นะครับและเลื่อนลงมานะครับเลือกดัน ดี เอ็น อันนี้นะครับนี่ดันเลเวลแปดสิบนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับและเราก็จะเข้ามาในดัน ดี เอ็น นะฮะแบบนี้เลย แล้วก็หน้าที่ของเรานะครับง่ายๆเลยนะครับก็แค่จัดการ ดี เอ็น นะครับที่เลเวลเจ็ดสิบนั่นเอง ซึ่งผมก็จะใช้ตัวที่ เอ่อที่ใช้ง่ายที่สุดสำหรับผมนะครับก็คือโก ไคเจอร์นั่นเอง ไปเลย นี่เราก็จะใช้เอ่อ ไปป์นั่นเอง แล้วก็ Magic Bullet โดย ดี เอ็น ที่เราต้องจัดการนะครับคือ ดี เอ็น level เจ็ดสิบ ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็คือ ดี เอ็น คนนี้เลยนะครับนี่ เอ่อเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเกียร์แป๊บหนึ่งโอเคเปลี่ยนเกียร์เสร็จแล้วนะครับ หน้าที่ของเราง่ายมากนะครับก็เพียงแค่จัดการ ดี เอ็น คนนี้นะครับนี่ แล้วก็จัดการเข้าไปนี่ เรียบร้อย แล้วก็พอเราจัดการ ดี เอ็น ตัวเมื่อกี้เสร็จเราจะออกดันหรือว่าจะอยู่ในดันต่อก็ได้นะฮะซึ่งผมก็จะอยู่ในดันต่อนะครับเพื่อจัดการ ดี เอ็น ตัวนี้เนาะ ซึ่งเออมันก็ ดันใช้ skill block ผมพอดีอีก มาแล้วก็ใช้ด้วยพลังของ Magic Bullet นี่เราก็จะ ไปเลย แล้วเราก็ ตี ดี เอ็น อ๋อ ดี เอ็น มันบล็อกพอดี ทำอะไรไม่ได้ โอเคงั้นผมก็ตัดไปตอนที่จบดันเลยแล้วกันนะครับ พอเราตี ดี เอ็น level เจ็ดสิบนะครับให้เรากลับมาที่ซึคาสะคนนี้นะครับแล้วเราก็ส่ง quest ได้เลยนะครับและเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะปลดล็อกโหมด Boss Rush ได้แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ประโยชน์นะครับต่อมานะครับผมจะพูดถึงประโยชน์ของ Boss Rush นะครับประโยชน์ของ Boss Rush นะครับหลักๆคือการฟาร์มเงินนะฮะและก็อย่างที่สองนะครับก็คือ quest บาง quest นะครับต้องจัดการมอนใน Boss Rush นะครับ ยกตัวอย่างเช่น conquest นะครับ หรือว่าไม่จะหรือว่าจะเป็นการทำริวงะนะครับหรือว่าไอเอผมหมายถึงริวงะเซอร์ไวนะครับหรือว่าโอจาเซอร์ไวนะครับซึ่งตัวพวกนี้นะฮะก็ต้องใช้ของจาก Boss Rush นั่นเองนะครับ งั้นใน Boss Rush มีอะไรมั่งเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ตอนเราเข้า Boss Rush มานะครับเราจะต้องรอหนึ่งนาทีนะครับพอเรารอครบหนึ่งนาทีเสร็จนะครับ Boss Rush นะครับจะเข้าไปในหน้าเลือกดันนะครับซึ่งแต่ละดันนะฮะก็จะมี ความสามารถของบอสที่แตกต่างกันไปซึ่งผมจะบอกให้นะเออซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะบอกด้วยนะครับว่า Boss Rush อันไหนนะครับมีจุดพิเศษตรงไหนนั่นเองนะครับก็เราจะข้ามไปตรงจุดพิเศษของแต่ละ Boss Rush เลยนะละกันนะครับ นี่นะครับโดยบอส Boss Rush นะครับจะมีทั้งหมดอยู่สามโหมดอะสามด่านนะครับหรือว่าสามโลกโลกแรกนะครับจะเป็นโลกกระจกโลกที่สองนะครับคือโลกไฟ และโลกที่สามนะครับคือโลกของคูกะนั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีโหมด อี เอ็กซ์ นะครับซึ่งข้อดีของโหมด อี เอ็กซ์ นะครับก็คือจะสามารถเพิ่ม rate drop นะครับแล้วก็มีโอกาส drop ของ Legendary นะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์หรือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ craft ของใน Rider World นั่นเองนะครับเราจะพากันไปดูที่โหมดแรกเอบอสรัชโลกแรกนะครับโลกกระจก โดย Boss Rush อี เอ็กซ์ นะครับด่านแรกนะครับจะเป็นทางด้านของโอจานะครับหรือว่า Rush Cobra Unite นะครับซึ่งจะเป็นโอจาร่าง Unite นะครับร่างการ์ดรวมสัตว์ไอสามสัตว์นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะจัดการเขาไปด้วยความรวดเร็วด้วยพลังของ Magic Bullet นั่นเอง ไปและต่อมานะครับคือบอสโอดินนะครับซึ่งบอสโอดินนะครับจะมี mechanic พิเศษนะฮะก็คือเมื่อเลือดอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับบอสโอดินไม่สามารถถูกตีด้วยไรเดอร์โลกอื่นได้นะครับจะต้องใช้เพียงโลกกระจกเท่านั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปดู mechanic พิเศษของโลกที่สองเลยนะครับก็คือโลกไฟนะฮะก็ mechanic ของโลกกระจกนะครับก็จะมีแค่เท่านี้แหละฮะก็คือโอดินเนี่ย ก็จะเข้า phase ที่เราต้องใช้โลกกระจกตีเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวที่สามนะครับของโลกกระจกนะครับจะเป็นโอจาเซอร์ไวนั่นเองนะฮะ ต่อไปนะครับเราไปดูของโลกไฟกันดีกว่านะครับไป และนี่ก็จะเป็นทางด้านของบอสรัดโลกไฟนั่นเองนะครับ ซึ่งบอสรัดโลกไฟนะครับ ก็จะตัวแรกก็จะเป็นไฟบาสเตอร์นะครับ ชื่อ และนี่ก็จะเป็นบอสที่มี mechanic ในของบอสรัดโลกไฟนะครับ ก็จะเป็น เอ่อเลสเตอร์อันเดสนะฮะหรือว่าเป็นอัลเฟนอกแรดยักษ์นั่นเองนะครับ ซึ่งความสามารถอัลเฟนอกแรดตัวนี้นะครับ เมื่อเราสู้ไปสักพักนะครับ มันจะเรียก Riot Trooper ซึ่งทำ damage โคตรจะแรงเลยนะครับ ใส่เรานะฮะมาคอยรบกวนเรานั่นเองทำให้เราต้องเสียเวลาไปเคลียร์ไอ้ Riot Trooper ก่อนนะครับ แต่ว่าอัลเฟนอกแรดตัวนี้นะครับ ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะฮะ damage มันค่อนข้างเบาเลยนะครับ damage หลักๆของบอสตัวนี้นะครับ จะไปอยู่ที่ Riot Trooper ที่มันเสกออกมานั่นเองนะฮะเนี่ย ซึ่งตอนนี้เขาก็ยังไม่เสก Riot Trooper นะครับนี่ ซึ่งเขาก็โดนผมเคลียร์ไป คือเขาจะตายอยู่แล้วนะครับ เขาก็ยังไม่เสก Riot Trooper มา หรือ Riot Trooper อาจจะโดนผมเป่าไปโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็ได้นะฮะ และบอสตัวที่สามนะครับ แน่นอนนะครับ บอสออก้าหรือว่า Kamenrider ออก้านั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะในสมัยที่ทำ Magic Bullet ได้ไอ้บอสตัวนี้ถ้าติดหัวดำคือนรกของคนฟาร์มบอส rush เลยนั่นเองนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะตัดเข้าไปสู่บอส rush ของคูกะเลยนะครับ ไป และนี่ก็จะเป็นบอส rush สุดท้ายของเรานะครับ บอส rush คูกะนั่นเองนี่ อันนี้เลยนะครับ บอส rush ตัวแรกของคูกะนะครับ จะเป็นมาสไรเดอร์คูกะนะครับ ซึ่งจะเป็นร่างไลซิ่งนั่นเองนะฮะนี่เราก็จะตีเข้าไปนะครับ ซึ่ง ไอคูกะร่างไลซิ่งนี่ไม่เท่าไหร่นะครับไอตัวที่หนักจริงๆสำหรับคนเล่น Magic Bullet นะครับ จะไปอยู่ในออก้านั่นเองนะ เอ้ยไม่ใช่ออก้านะครับ ผมหมายถึงดากุบ้า เราก็จะจัดการเขาด้วยความรวดเร็วเลยนะครับ เนี่ย โอ้ว้าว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  over โอ้โอ้แรงแรงแรงโอเค ขอถอนคำพูดนะ ร่างไลซิ่งมันโหดจริง ส่วนบอส rush ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นอึนดากุบ้าเซบานั่นเองนะครับ ซึ่งดากุบ้ามันก็ไม่ใช่ตัวที่มี mechanic พิเศษอะไรนะฮะ เราก็จะข้ามไปตัวที่สามกันเลยนะครับ และในที่สุดนะครับก็มาถึงบอสตัวสุดท้ายของเรานะครับบอสคูกะ Ultimate นั่นเองนะครับหลังจากที่ผมตายเพราะโดนดากุบ้าฉีดไปหลายรอบผมก็เลยไปงัดไฟบาสมานะครับ โดยคูกะนะครับก็จะมีความสาไอ นี่ไงพูดไม่ทันจบนะครับ mechanic ของคูกะนะครับก็จะมีเสาหินสามอันนะครับออกมาให้เราหลบแบบนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเราไม่หลบหลังเสาหินนะครับเราจะกดบล็อกแบบนี้แทนก็ได้นะครับ เออจริงๆ damage ระเบิดของคูกาเนี่ยมันไม่ได้แรงนะครับเข้าขั้นเบาเลยด้วยซ้ำนะครับแต่สาเหตุที่เราต้องหลบนะครับเป็นเพราะว่าการดูด stamina ของ mechanic เมื่อกี้นะครับมันทำให้ดูด เอดูด stamina ค่อนข้างแรงเลยนะครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมด กับ เอ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดในคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะกับการสอนเปิดบอส rush แล้วก็บอก mechanic ต่างๆในบอส rush นะครับแล้วก็นี่นะฮะถ้าเราโจมตีระหว่างบอสก็จะโดนบล็อกนะครับ ก็เราจะทำอะไรบอสไม่ได้เลยนะครับ ระหว่างที่บอสเข้าสู่ phase นี้นะฮะ นี่ ซึ่งก็โดน Magic Bullet ซัดแป๊บเดียวตายเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับกับการเจาะลึกข้อมูลนะครับ ที่อาจจะไม่ลึกสำหรับบอสรัชใน Rider World นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยสำหรับวันนี้ผมสี่ไปแล้วครับ